หนูคือหนูมองว่าสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราค่ะ คือมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องพบเจอในชีวิตประจำวันทั้งการบริหารจัดการในด้านต่างๆ ซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในทุกๆด้านของเรา คือถ้า ประเทศจะสามารถเดินหน้าไปได้ก็คือจะต้องมีสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีคุณภาพของชีวิตประชากรที่ดีใช่ไหมคะ เหมือนบ้านเราอะค่ะยังขาดผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการวางแผนการจัดการ แล้วก็รับมือกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็การรับมือในปัจจุบันค่ะ ซึ่งหนูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและก็ช่วยขับเคลื่อนประเทศของเราให้พัฒนาไปสู่สากลโลกค่ะ
ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็สนุกมากๆครับที่ได้มาเรียนในสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัตินี้ เพราะว่าตั้งแต่ ปีหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ มันมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมากทั้งความรับผิดชอบ ทั้งเพื่อนทั้งพี่แล้วก็การเรียนครับ ที่ในมหาลัยเนี้ยเขาอ่ะจัดกิจกรรมให้เยอะมาก น้องๆจะไม่มีไม่มีความรู้สึกที่จะเบื่อหรือว่าไม่มีอะไรที่จะทำเลย จริงๆมันมีกิจกรรมที่เยอะมาก แล้วก็ยังมี เพื่อนๆพี่ๆที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันเลยครับ เดินทางในมหาลัยแล้วบรรยากาศที่นี่ชิลมากครับ มีแตงมีทั้ง ภูเขา มี เราสามารถขับจักรยานเนี่ยชมรอบมอ แล้วก็ชมวิวต่างๆได้ครับ
ก็ตั้งแต่ได้เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าเอ่อมีประสบการณ์มากขึ้นค่ะในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ชีวิตด้านการเรียน อยู่ที่นี่มีความอบอุ่นมากเลยค่ะเอ่อพี่ๆทุกคนหรือว่าอาจารย์นะคะ ให้คำปรึกษาในด้านต่างๆทำให้เราอะค่ะไม่รู้สึกว่ามาที่นี่แล้วก็โดดเดี่ยวนะคะเออเวลาว่างๆอย่างเงี้ยเอออาจจะคิดว่าที่นี่มีอาจจะมีแต่ป่าหรือว่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าที่จริงแล้วมีธรรมชาติให้ ให้เราแบบว่าไปค้นหามากมายค่ะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ
ก็ปีแรกก็อาจจะหนักหน่อยค่ะ ด้วยความที่เรียนที่ศาลายาใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นปีหนึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะต้องมีความรับผิดชอบที่สูงมาก เพราะว่าเราออกมาใช้ชีวิตคนเดียวในมหาวิทยาลัยค่ะ ส่วนปีสองนะคะ ก็มาเรียนที่นี่กาญจนบุรีค่ะ ก็ มีพี่ๆมีอาจารย์คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องค่ะ ทั้งเรื่องความเป็นอยู่ แล้วก็เรื่องด้านด้านการเรียนค่ะ ส่วนปีสามค่ะ ก็ปีนี้ขึ้นปีสามค่ะ ก็จะหนักหน่อยเพราะว่า เป็นปีที่เราต้องค้นหาตัวเองแล้วค่ะว่าเราชอบด้านไหนเราจะไปด้านไหนจะไปประกอบอาชีพอะไรในอนาคตค่ะ
ครับก็ได้รู้จักเพื่อนต่างสาขาเพื่อนต่างคณะนะครับเวลาเราเรียนวิชาต่างๆก็จะมีเพื่อนภาคอื่นหรือคนอื่นมาเรียนด้วยนะครับก็คือทำให้เราเกิดความสัมพันธ์กับเพื่อนภาคอื่นนะครับเวลาเราทำกิจกรรมร่วมกันเราก็จะได้รู้จักเพื่อนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนเรื่องเรียนนะครับก็ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะมาอธิบายให้เรานะครับหรือว่า มาสอนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจครับก็ถือว่าเป็นสังคมมหาลัยที่ดีเหมือนกันครับ
ปีหนึ่งก็ต้องปรับตัวนิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาใหม่ ก็ต้องขยันอ่านหนังสือ แต่ว่าพอปีสองเราขึ้นมาที่กาญจนบุรีแล้วก็จะมีรุ่นพี่ช่วยติวช่วยอ่าน ช่วยนู่นช่วยนี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนนะครับยังที่นี่ยังมีการเล่นกีฬาการผูกสัมพันธ์ทางคณะยังรู้จักเพื่อนคณะอื่นๆมากขึ้น
เรานะคะก็ได้นำทฤษฎีการเรียนรู้นะคะในห้องเรียนที่เราเรียนเลคเชอร์นะคะนำมาใช้ปฏิบัติงานจริงในมหาวิทยาลัยของเราค่ะ
ในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ มีทั้งสถานที่จริง มีเครื่องมือจริง เพื่อให้เราศึกษาแล้วก็ดูงาน เพื่อที่จะไปปฏิบัติงานในอนาคตได้ครับ
ก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ ที่สนใจทางด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือว่าด้านภัยพิบัตินะคะ ถ้าอยากรู้ว่าพี่ๆทุกคนนะคะ เรียนยากขนาดไหนเรียนง่ายขนาดไหนนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Engineering MUKA ได้เลยค่ะ
และมาร่วมเป็นครอบครัว อี ดี วิศวะพิทักษ์โลกด้วยกันนะครับ